เฮ้ย
คุณครับคุณ
คะ
กระเป๋าตังค์คุณตกครับผมเอามาคืนครับ
ของฉันเหรอคะเฮ้ย จริงด้วยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ
งั้นฉันไปก่อนนะคะ
ครับ โห สวยจัง
ไอ้แดเนียล
โอ้ยอุ้ยแม่
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยแกเห็นไหมจานแตกหมดแล้วผลไม้ก็ช้ำหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหแม่ แม่เป็นคนสอนผมเองไม่ใช่เหรอถ้าเกิดเห็นใครเนี่ยเขาทำของตกก็ไปคืนเขาเขาจะได้ดีใจและคนเมื่อกี้เขาชมผมว่าผมเป็นคนดีเป็นไงล่ะแม่ภูมิใจเปล่า
โอ๊ยฉันอยากจะบ้าตาย ทีหลังนะถ้าสมมติแกเห็นใครทำของตกนะแกก็นิ่งๆไว้แล้วแกกลับไปคุยกับฉันที่บ้าน
เอาอย่างนั้นเหรอแม่
ก็ใช่น่ะสิ
แล้วจานที่แตกเนี่ยผมเอาไปติดกาวให้ใหม่ไหม
ติดกาวหาแม่มึงเหรอ
เอาหาแม่ทำไมแม่อยู่นี่ไง
โอ๊ยฉันจะบ้าตาย นี่แกเป็นลูกของฉันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าพยาบาลหยิบผิดมาเนี่ย เดี๋ยวแกหยิบผลไม้นะและเก็บตามฉันมา
แม่ แม่ไปไหนอะแม่กลับบ้านเหรอ
ไปหาแม่แกมั้ง
เอ้า อะไรวะ
อุ้ย
จานใบหนึ่งเฮีย
เอาเรื่องมึงซื้อไปไม่ใช่เหรอ
พอดีมันเกิดเหตุนิดหน่อยอะเฮีย
โอ้โห ละเอียดเลย
ความละเอียดสูงมาก
อ้าวได้ อ้าวนี่จ้ะ
100ใช่ไหมเฮีย
จ้า
เดี๋ยวฉันโอนให้นะ สัญญาณมันไม่ค่อยดีอะเฮีย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันจ่ายเงินสดละกัน
ก็ได้อีกกันแหละ
ได้
คนกันเองทั้งนั้น
เฮ้ย เดี๋ยวนะฉันเอาเงินมาใส่ไว้ในนี้นี่หว่า ไอเดเนียล
<laughs>
เห็นเงินในกระเป๋าแม่หรือเปล่า
ครับ <laughs> ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลยครับ
แล้วเห็นมันตกอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ครับแม่ไม่เห็นครับ
เฮีย เดี๋ยวยังไงฉันกลับไปเอาเงินที่บ้านให้นะ
ไม่เป็นไรคุณจัดการไม่เป็นไรไปเอามา
แดเนียล แกรอแม่อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
อย่าสร้างปัญหาล่ะแล้วอยู่เฉยๆนะ
ครับรอตรงนี้ครับ <laughs>
อืม อ่ะ
อาเฮีย100 บาทค่าจาน
เดี๋ยวนะหรือนะ ตอนนี้มัน150แล้ว
ฮะ 150อะไรกันเฮียฉันกลับบ้านแป๊บเดียวราคาขึ้น50 บาทเลยเหรอ
จะไม่ขึ้นได้ไงนู่น
อีแดเนียล
เอ้า ก็ผมรอแม่นานอ่ะผมก็เลยหิว ผมก็เลยสั่งขนมกับลุงเขา3 ห่อกิน อ <laughs> ร่อยแม่ไม่ลองกินก่อน
งั้นเฮียเดี๋ยวฉันกลับบ้านไปเอาตังค์มาเพิ่มให้นะรอแป๊บนึงนะเฮียนะ
ได้ ไม่ต้องรีบนะ
50 บาท ครบแล้ว
เหนื่อยสิท่า
ไอ้เหี้ย50 บาทขาดตัว จบนะเฮียนะ
โอ้โหอีเลอสงสัยคงไม่จบง่ายๆอ่ะ
เอ้าทำไมอะเฮีย ไม่แดเนียล
เมื่อกี้ผมกินขนมแล้วมันติดคอแม่ ผมก็เลยสั่งน้ำลุงเขาเพิ่ม อร่อยนะแม่แม่ลองชิมดูไหม
โอ้ไอ้ลูกคนนี้ ฉันไม่รู้นะว่าพยาบาลหยิบแกผิดตัวมาหรือเปล่าแกใช่ลูกฉันหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย หยิบผิดตัว
เดี๋ยวฉันไปเอาเงินที่บ้านมาเพิ่มนะขาดอีกเท่าไหร่นะ
ขาดอีก30 บาทจ้ะ
อีก30 บาทนะ เดี๋ยวฉันมานะเฮียนะ
30 บาท
30 บาท โอ้ย แป๊บนึงนะเฮียขอดมยาดมแป๊บนึง
พักก่อนพักก่อนอย่าลืมพักก่อน โอ้หลายรอบจัด
อ่ะนี่เฮีย30 บาทขาดตัว ครบแล้วนะเท่ากับ180 บาทครบนะเฮีย
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ขอบใจมากจ้าขอบใจขอบใจ
ไอ้เดเนียล นี่กินอิ่มแล้วใช่ไหม ถ้ากินอิ่มแล้ว ก็หยิบจานแล้วก็ตามแม่มา
ครับแม่
ฉันไปก่อนนะเฮียนะ
จ้าจ้า ค่อยๆไปนะค่อยๆไป โอ้ยเดินหลายรอบ
อ้าวพ่อเองนะเดียว แกมาประคองฉันหน่อยสิ
เอา
แกเห็นไหมฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย จะเป็นลม
เหนื่อยไหมครับแม่
แกดูสภาพฉันก่อนไหมก่อนที่แกจะถามฉันเนี่ย เอ๊ะ แล้วเสื้อแกหายไปไหนเนี่ย
เออ <laughs> จริงสิแม่ไม่รู้หายไปไหน
โอ้ยไอแดเนียล ฉันจะบ้าตายกับแก เฮ้ย
แม่ครับ
เงินอะไรอ่ะ
เงินของแม่ครับที่ทำตกร้านเฮียหมูครับ
ฮะ เงินของฉันที่ฉันทำตกร้านเฮียหมู
ใช่ครับก็แม่เคยบอกผมว่าถ้าเกิดเห็นของตก ก็ให้เงียบๆไว้
ไอ้แดเนียลทำไมแกไม่บอกฉันตอนที่ฉันทำตก แกเห็นไหมฉันวิ่งไปวิ่งมาฉันเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย
เอา ก็ แม่สอนผมว่า
ทีหลังนะถ้าสมมติแกเห็นใครทำของตกนะแกก็นิ่งๆไว้แล้วแกกลับไปคุยกับฉันที่บ้าน
เอาอย่างนั้นเหรอแม่
ก็ใช่น่ะสิ
อ๋อเป็นไงล่ะแม่ผมเชื่อฟังแม่ทุกอย่างเลยนะแม่ภูมิใจในตัวผมไหมครับ
ไอ้แดเนียล ไอ้พ่อมหาจำเริญ ฉันนี่อยากจะบ้าตายรายวันจริงๆเลยนะทำไมแกถึงได้ซื่อมือขนาดนี้ฉันไม่รู้จะด่าแกยังไงเลยนะ
แม่ แม่ใจเย็นก่อนนะครับ
ไม่ยอมไม่เย็นแม่งแล้ววันนี้ฉันจะต้องเอาเลือดหัวแกออกไอ้โลกนอก
แม่ผมไม่แม่นะ
ตาย วันนี้